สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้คนลัคนาราศีมังกรดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม จะเป็นช่วงที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง หรือว่าได้มีการเข้าสังคมใหม่ๆมากกว่าปกติ แต่ก็จะต้องระวังมิตรบางคนกลายมาเป็นศัตรูได้อยู่บ้างเหมือนกัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน คนลัคนาราศีมังกรจะต้องพิจารณาเลือกคบคนให้ดีๆ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นเองนะครับอย่างไรก็ตามเดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรมีแนวโน้มจะมีโชคและความสำเร็จเข้ามาดีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่อาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาได้ ส่วนเรื่องของการงานช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม การงานอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามามาก จะต้องทำการแก้ไขปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ และมักจะเป็นปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมงานจะประสบความสำเร็จดี มีโชคด้านการงาน แต่การงานในช่วงเวลาดังกล่าวจะต้องทำร่วมกับผู้อื่นมาก หรือว่าผู้อื่นมีอิทธิพลต่อเรื่องของการงานสูง ทำให้ปัจจัยด้านการงานอะไรหลายๆอย่างจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของคนลัคนาราศีมังกรได้นะครับ สำหรับเรื่องของการเงินถือว่าโดยภาพรวมจะเป็นไปได้ค่อนข้างดี การเงินจะมีความมั่นคงลงตัวสูง คนลัคนาราศีมังกรจะมีชั้นเชิงหรือว่ามีกลยุทธ์ในการสร้างรายได้ที่ดี โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่คนลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะมีโชคใหญ่ทางด้านการเงินเข้ามาได้ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้น โดยภาพรวมถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี จะมีความสุขสงบลงตัวภายในครอบครัวที่มากขึ้น แต่ให้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยเอาไว้อยู่บ้าง และในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมบุตรและบริวารอาจจะสร้างปัญหาหรือว่าความวุ่นวายใจบางอย่างให้กับท่านได้นะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ความรักอาจจะไม่ค่อยมั่นคงมากนัก เพราะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ เหตุการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ดูไม่คงที่ คนรักอาจจะมีการเดินทางไกล หรือว่าเจ็บป่วยได้ในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามความรักจะดูปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเพราะในช่วงเวลาดังกล่าว คนรักมีแนวโน้มจะให้โชค ให้ความสุขใจแก่คนลัคนาราศีมังกรได้ดีนะครับ สำหรับคนโสดช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อาจจะพบรักจากแดนไกล พบรักจากต่างถิ่นต่างแดน แต่จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยมั่นคง คนลัคนาราศีมังกรจะต้องพิจารณาให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มีแนวโน้มจะเจอความรักที่ค่อนข้างดี จะเจอคนที่ทำให้เกิดความสบายใจและให้โชคได้ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้ร้อนรุ่มเรื่องของความรักได้ง่าย เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรจึงควรที่จะต้องใช้สติกับเรื่องของความรักให้มากๆ ปัญหาก็จะไม่เกิดเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนคนลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ